สวัสดีครับอยู่กับผมกล้ามิตซูสเตชันนะครับแล้ววันนี้นะครับผมพาทุกท่านนะครับมาอยู่กับรถมิตซูบิชิไทรทัน4ประตูรุ่นตัวเตี้ยนะครับคันนี้เนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเป็นรถน้องในทีมนะครับก็ จริงๆจะไม่ได้รีวิวแล้วนะฮะแต่เห็นว่ามันเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับเพราะว่าสีเนี่ยเราไม่ค่อยได้รีวิวให้ทุกท่านได้เห็นกันนะครับเพราะส่วนใหญ่เราจะรีวิวสีขาวนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมกันครับว่าคันนี้เนี่ยมีรายละเอียดยังไงนะครับมีอุปกรณ์ตกแต่งนะครับที่จัดหนักจัดเต็มมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ก่อนที่จะพาทุกท่านไปรับชมกันนะครับสำหรับใครที่ชมผ่าน Facebook นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แต่ถ้าหากใครชมผ่าน YouTube นะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วรอติดตามชมกันให้ดีกับ Mitsu Station ในวันนี้ครับ สำหรับ Mitsubishi Triton 4 ประตูตัวเตี้ยคันนี้นะครับต้องบอกราคาก่อนนะครับคันนี้จะอยู่ที่ 689,000 บาทหลายท่านนะครับอาจจะถามเข้ามาทักเข้ามาสอบถามเยอะมากเลยนะครับว่า รุ่นนี้ออกรถใช้เงินเท่าไหร่นะครับออกรถเริ่มต้นเท่าไหร่จริงๆต้องบอกงี้ครับว่าที่ทำโปรการ 59,000 69,000 เนี่ยสามารถออกได้ไหมออกได้ครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่เครดิตของลูกค้าด้วยนะครับแต่ถ้าให้จัดหนักจัดเต็มและใส่ออปชั่นของแต่งที่แบบคุณภาพดีๆหน่อยนะครับแนะนำว่าประมาณ100,000กำลังดีนะครับทำให้ผ่านไฟแนนซ์ง่ายด้วยหรืออย่างน้อยสัก 7-8 หมื่นค่างวดก็จะอยู่ใน rate ประมาณสัก 9,000 ต้นๆนะครับหรือว่าถ้าสัก100,000ก็อาจจะผ่อนสักประมาณ 8,800 บาทประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพามาชมกันครับว่า เราตกแต่งอะไรเข้าไปบ้างนะครับเริ่มในส่วนของตัวชิ้นกระจังหน้านะครับกระจังหน้าเนี่ยเราทำครอบสีดำเงานะครับแล้วก็มีตัวครอบสีแดงนะครับเป็น layer ชั้นแบบนี้นะครับสวยงามตามสไตล์ S-sporty นะครับ รับกับตัวโลโก้มิตซูบิชิที่เป็นโครเมียมแบบนี้นะครับบ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ของเรานะครับ แล้วก็ตัวครอบ Dynamic Shield นะครับเป็นครอบตัว C แบบนี้นะครับก็ทำการใส่เข้าไปนะครับให้เป็นสีดำเงาเพื่อให้รับกับชุดแต่งต่างๆนะฮะด้านล่างก็จะมีตัวชิ้นสเกิร์ตด้านล่างนะครับจริงๆคันนี้มีสเกิร์ตรอบคันเลยนะฮะก็ ทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับดูเหมือนแบบเหมือนรถที่จัดทรงแล้วนะครับแต่คันนี้ไม่ได้จัดทรงนะครับเดิมๆเลยไล่มาดูกันที่ด้านข้างนะครับด้านข้างในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับอันนี้เป็น signature พิเศษเลยนะครับตัวล้อแม็กของคันนี้เนี่ยเป็นขอบ 18 นะครับและที่พิเศษคือเป็นตัวแม็ก Cosmis นะครับสีดำทองแบบนี้นะครับดูหล่อดูเท่มากๆนะครับรัดด้วยยาง Cosmis เช่นเดียวกันนะครับ ก็พอใส่เข้าไปแล้วนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยดูสมส่วนนะครับดูมีมิติของตัวรถแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคชิ้นด้านล่างตรงนี้นะครับด้านข้างไล่ยาวมาเลยจะเป็นตัวสเกิร์ตด้านข้างนะครับของตัว S-sporty นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับตัวครอบกระจกมองข้างนะครับเป็นสีดำเงาแล้วก็จากโรงงานจะมีตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับมาเป็น LED นะครับก็สวยงามเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะฮะ ตรงกลางของตัว หลังคานะครับก็จะมีตัวเสาอากาศที่ทำการครอบเข้าไปนะครับใส่ชุดแต่งเข้าไปก็ดูเท่ดู Sport มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ตัวนี้ผมชอบนะครับผมชอบมากอีกจุดหนึ่งก็คือตัวเสา B ตรงนี้นะครับเราใส่ตัวแผ่นตัว Kevlar นะครับก็ทำให้รถดูมีดีไซน์นะครับดูเป็นเอกลักษณ์นะครับมากยิ่งขึ้นเท่มากๆอันนี้นะครับ ด้านท้ายนะครับก็มีตัวหางสปอยเลอร์นะครับเป็นตัว ducktail สีดำเงาแบบนี้นะครับ ก็ทำให้เข้ากันดีกับตัวรถพอแต่งเข้าไปแล้วถ้าไม่มีก็สวยนะครับแต่ว่าในเซ็ตของเขาเนี่ยเขามีมาอยู่แล้วนะครับ liner ตรงนี้เราใส่ให้ทุกคันอยู่แล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่ออกตัวกระบะนะครับแต่ถ้าใครชอบแบบแนวซิ่งจะไม่ใส่ก็ได้เราสามารถปรับเปลี่ยนไปเป็นส่วนรถหรือเป็นอุปกรณ์ตกแต่งอย่างอื่นเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ด้านล่างด้านท้ายนะครับจะมีตัวชิ้นสเกิร์ตนะครับของตัว S-sporty นะครับ แล้วก็ตรงนี้พิเศษอีกหนึ่งจุดนะครับเป็นตัวฝาท้ายที่ทำการ wrap Kevlar นะครับ wrap สติกเกอร์เข้าไปนะครับ request บอกทางเราได้นะครับว่าต้องการให้เป็นแนวนี้ไหมหรือว่าไม่ต้องการให้ติด Kevlar นะครับเรามีบริการหลากหลายแบบเลยนะครับไฟเลี้ยวไม่ใช่ไฟเลี้ยว ไฟเบรกดวงที่3นะครับอยู่ที่ฝาท้ายนะครับเหมือนกับรถไททันทุกรุ่นเลยนะครับ นะครับก็จะประมาณนี้ด้านท้ายก็จะมีตัวสติกเกอร์นะครับ S-sporty นะครับ www.ssporty.com นะครับตัวฟิล์มนะครับคันนี้เช่นเคยนะครับเราติดตั้งตัวฟิล์ม Ultimate นะครับ Super Nano Ceramic นะครับเป็นฟิล์มเซรามิกคุณภาพดีนะครับเกรดพรีเมียมเลยรับประกันให้ถึง10 ปีเลยทีเดียวนะครับถ้าไม่ดีจริงนะครับก็ไม่กล้ารับประกันขนาดนี้นะฮะเดี๋ยวพาไปชมกันด้านในกันสักนิดหนึ่งนะครับ และสำหรับคันนี้นะครับภายในเราก็เปลี่ยนเบาะผ้านะครับให้เป็นเบาะหนังนะครับเรียบหรูดูดีนะครับคันนี้เป็นหนังดำด้ายแดงนะฮะลูกค้าก็ request บอกได้เช่นเดียวกันนะครับต้องการหนังสีอะไรเรามีสีน้ำตาลสีแดงลูกค้า request บอกเราได้เลยนะครับแต่คันนี้เป็นดำด้ายแดงนะฮะก็ดูสวยงามหรูหรามากขึ้นนะครับ โอเค รายละเอียดภายในประมาณนี้ครับ โอเคครับและนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดนะครับคร่าวๆของการตกแต่งรถยนต์คันนี้นะครับคันนี้ต้องย้ำราคากันอีกทีนะครับ4ประตูตัวเตี้ย Mitsubishi Triton นะครับราคาสีบรอนซ์นะครับจะอยู่ที่ 689,000 บาทนะครับแล้วก็ลูกค้าท่านใดนะครับที่มีความสนใจนะครับในรถยนต์ Mitsubishi Triton นะครับจะเป็น4ประตูตัวเตี้ยแบบนี้หรือจะเป็นตัวยกสูงนะครับหรือรุ่นใดๆของ Mitsubishi นะครับก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามผมที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับมีแคมเปญโปรโมชั่นมากมายที่รอพร้อมบริการลูกค้าทุกท่านเลยนะครับหรือท่านใดที่สะดวกติดต่อทางไลน์นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับสามารถที่จะกดลิงก์แล้วก็ทักแชทเข้ามาเดี๋ยวผมจะส่งในเรื่องของใบเสนอราคาไปให้นะครับแบบละเอียดเลยนะฮะแล้วก็ คลิปหน้านะครับผมจะมีอะไรมาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกก็อย่าลืมฝากติดตามผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ